บทสาธยาย เรื่อง มรรคาแห่งโพธิญาณบารมีสามสิบทัศ ตอนที่เก้า อธิษฐานบารมี พลังแห่งความตั้งใจมั่น เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในตอนที่แล้ว เราได้ประจักษ์ในอานุภาพแห่งสัจจะบารมี อันเป็นรากฐานแห่งความน่าเชื่อถือ ในวาระนี้ เราจะมาศึกษาถึงบารมีข้อที่แปด ซึ่งเป็นคุณธรรมที่เสริมกำลังให้แก่บารมีข้ออื่นๆทั้งหมด เป็นดั่งสมอเรือที่คอยยึดเหนี่ยวจิตใจให้มั่นคงไม่หวั่นไหวไปตามกระแสโลก บารมีนั้นคืออธิษฐานบารมี คำว่าอธิษฐานมาจากคำว่าอธิแปลว่ายิ่งใหญ่ทับ และฐานแปลว่าที่ตั้ง เมื่อรวมกัน อธิษฐานจึงหมายถึงการตั้งมั่นอย่างยิ่งยวด ความตั้งใจที่แน่วแน่ไม่แปรผัน อธิษฐานบารมีจึงหมายถึงการสั่งสมคุณงามความดีด้วยการตั้งปณิธานหรือความตั้งใจอันเป็นกุศลไว้อย่างมั่นคง และพยายามทำให้สำเร็จลุล่วงไป โดยไม่ยอมเปลี่ยนแปลงหรือล้มเลิกกลางคัน หากจะเปรียบเทียบกับบารมีที่ใกล้เคียงกัน สัจจะคือความจริงใจต่อคำพูดและการกระทำที่ได้เกิดขึ้นแล้ว วิริยะคือความเพียรพยายามในปัจจุบันขณะ แต่อธิษฐานคือการตัดสินใจล่วงหน้าอย่างเด็ดขาดว่า เราจะกระทำหรือไม่กระทำสิ่งใดในอนาคตโดยไม่เปลี่ยนแปลง อธิษฐานจึงเป็นดั่งกัปตันเรือผู้ปักหมุดจุดหมายปลายทางไว้แล้วและประกาศว่า ไม่ว่าจะเจอพายุหรือคลื่นลมรุนแรงเพียงใด เราจะไม่เปลี่ยนเส้นทาง มันคือพลังแห่งเจตนาที่ควบคุมทิศทางของชีวิตทั้งหมด การบำเพ็ญอธิษฐานบารมีของพระโพธิสัตว์นั้น คือความตั้งใจมั่นที่มั่นคงดุจภูผาหิน สามารถจำแนกออกเป็นสามระดับ ดังนี้ ระดับที่หนึ่ง อธิษฐานบารมี การตั้งใจมั่นยิ่งกว่าทรัพย์สมบัติและราชบัลลังก์ นี่คือการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดที่จะยึดมั่นในหนทางแห่งคุณงามความดี แม้จะต้องสละความสุขสบาย อำนาจและทรัพย์สินทั้งหมดไป พระชาติที่แสดงถึงบารมีระดับนี้ได้ชัดเจนที่สุดก็คือเตมิยะชาดก ดังที่ได้เล่าไปแล้วในเนกขัมมบารมี การที่พระเตมิยะกุมารสามารถแซงทำเป็นคนง่อยเปลี้ยเสียขาได้นานถึง สิบหก ปี ในท่ามกลางการทดลองและความทุกข์ทรมานต่างๆนั้น เกิดขึ้นได้ก็เพราะอธิษฐานบารมี พระองค์ได้ทรงตัดสินใจล่วงหน้าอย่างแน่วแน่แล้วว่า เราจะไม่ยอมครองราชสมบัติอันเปอะเปื้อนนี้เป็นอันขาด แม้จะต้องทำในสิ่งที่ยากลำบากที่สุดก็ตามที ความตั้งใจมั่นที่ไม่แปรผันนี้เอง คือพลังที่ทำให้พระองค์สามารถอดทนและทำในสิ่งที่เหลือเชื่อได้สำเร็จ ระดับที่สอง อธิษฐานอุปบารมี คือการตั้งปณิธานอันเป็นกุศลไว้ และไม่ยอมละทิ้งปณิธานนั้น แม้จะต้องสูญเสียอวัยวะของตนเอง ระดับที่สาม อธิษฐานปรมัตถบารมี คือความแน่วแน่ในระดับสูงสุด คือการตั้งปณิธานที่จะบำเพ็ญบารมีให้ถึงที่สุด โดยไม่หวั่นไหวต่อความตายที่อยู่เบื้องหน้า เราสามารถเห็นอธิษฐานปรมัตถบารมีได้อย่างชัดเจนในมหาชนกชาดก การที่พระมหาชนกทรงว่ายน้ำอยู่กลางมหาสมุทรนานถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนนั้น ก็มีรากฐานมาจากอธิษฐานบารมี พระองค์ทรงตั้งจิตอธิษฐานอย่างแน่วแน่ในขณะที่กระโดดลงจากเรือว่า เราจะไม่ยอมตายอย่างผู้สิ้นหวัง เราจะทำความเพียรให้ถึงที่สุด ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ความตั้งใจมั่นที่ไม่เปลี่ยนแปลงนี้เอง คือสมอที่คอยตรึงจิตใจของพระองค์ไว้ ไม่ให้จมลงไปในทะเลแห่งความท้อแท้สิ้นหวัง หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากบทสาธยายในครั้งนี้คือ หนึ่ง อธิษฐานคือการโปรแกรมจิตสู่เป้าหมาย นี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุด การอธิษฐานในทางพระพุทธศาสนา ไม่ใช่การอ้อนวอนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่คือการสั่งจิตใต้สำนึกของตนเอง คือการประกาศเจตนารมณ์ที่ชัดเจน และตอกย้ำเจตนารมณ์นั้นลงไปในจิตใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนมันกลายเป็นเข็มทิศที่ฝังแน่นอยู่ภายใน เมื่อเราเผชิญกับทางแยกหรืออุปสรรค โปรแกรมที่เราได้ตั้งไว้นี้ก็จะทำงานโดยอัตโนมัติ นำพาเราให้เลือกเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง สอง ความตั้งใจมั่นนำไปสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายทางโลกหรือทางธรรม ความสำเร็จทั้งปวง ล้วนมีอธิษฐานเป็นพื้นฐาน นักศึกษาจะสอบผ่านได้ก็ต้องอธิษฐานคือตั้งใจมั่นว่าจะอ่านหนังสือ นักกีฬาจะชนะการแข่งขันได้ก็ต้องอธิษฐานคือตั้งใจมั่นว่าจะฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอ ผู้ปฏิบัติธรรมจะบรรลุมรรคผลได้ก็ต้องอธิษฐานคือตั้งใจมั่นว่าจะไม่ละทิ้งการเจริญสติภาวนา ความตั้งใจมั่นที่ไม่โลเลเปลี่ยนแปลงง่ายนี้เอง คือพลังที่จะนำพาคนธรรมดาให้ทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้สำเร็จ สาม การบำเพ็ญอธิษฐานบารมีในชีวิตประจำวัน เราทุกคนสามารถบำเพ็ญอธิษฐานบารมีได้ เริ่มต้นจากเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่น ตั้งใจอธิษฐานว่าวันนี้เราจะไม่โกรธ เมื่อมีเรื่องมากระทบ ให้ระลึกถึงคำอธิษฐานนั้น แล้วพยายามรักษาความตั้งใจนั้นไว้ ตั้งใจอธิษฐานว่าในพรรษานี้เราจะสวดมนต์ไหว้พระทุกวันไม่ให้ขาด แล้วพยายามทำให้ได้ตามนั้น ตั้งใจอธิษฐานว่าเราจะรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์เป็นเวลาเจ็ดวัน การฝึกตั้งเป้าหมายเล็กๆ แล้วพยายามทำให้สำเร็จเช่นนี้ คือการฝึกกำลังใจ คือการสร้างกล้ามเนื้อแห่งความตั้งใจมั่น ให้แข็งแกร่งขึ้นทีละน้อย เมื่อเรามีกำลังใจที่เข้มแข็งแล้ว ในอนาคตเราก็จะสามารถตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ขึ้นได้ และทำให้สำเร็จลุล่วงไปได้ เช่นเดียวกับพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย ในตอนต่อไป เราจะมาศึกษาถึงบารมีข้อที่ เก้า นั่นคือ เมตตาบารมี ความรักอันไร้ขอบเขต ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร